สวัสดีค่ะทุกคน Poona U S A Channel ค่ะ สาวอุบลคนโก เจอสามีทางออนไลน์ก็เลยได้ย้ายอยู่เป็นสะใภ้อเมริกันค่ะ วันนี้ทุกคน ปูนาจะพาทุกคนมาเก็บขี้เหล็กนะคะ เพราะว่าคืนนี้ อากาศจะหนาวจนถึงลบศูนย์องศานะคะ ทุกคนปูนาก็เลยต้องมาเก็บขี้เหล็กนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บเนี่ย เดี๋ยวก็จะตุยนะคะ ทุกคนหมายถึงว่าต้นมะไอ้ต้นไอ้ขี้เหล็กเนี่ยเขาเขาจะสลบนะคะแล้วใบพวกอ่อนๆพวกนี้ มันก็จะแบบเอ่อ แห้งแล้วก็เหี่ยวลงนะคะ ทุกคนปูนาเลยต้องมาเก็บเสียดายค่ะ เสียดายจริงๆแล้วอีกอย่างที่ปูนาไม่ได้เก็บคือมะละกอค่ะมะละกอเยอะมากที่บ้านนะคะ บ้านเอ่อบ้านเช่าปูนานะคือมะละกอเยอะมากแล้วไม่ได้เก็บเลย หวังว่ามะละกอจะรอดนะคะ แล้วก็ลมแรงด้วย สงสัยนะคะ สงสัยต้นมะละกอคงคงโดนลมแล้วก็อากาศหนาวคงจะขมน่าดูไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาเก็บขี้เหล็กกันนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ เสียดายถ้าไม่เก็บนี่เสียดายทุกคน โอ้ย เราก็เอาไป ต้มแช่แข็งไว้ยังดีกว่าที่จะปล่อยให้เขา ใบลวกหมดเลยนะคะ ถ้าไม่เราไม่เก็บใบตรงนี้นะคะ แล้วกำลังอ่อนๆพอดี ว่าจะเก็บหลายวันแล้วจะไม่มีเวลา วันนี้ไม่ได้วันนี้ต้องเก็บค่ะทุกคน ต้องเก็บนะคะ เวลาคนมีก็ไม่อยากจะกินเวลาคนไม่มีก็สรรหามากินทุกคน นี่เลยนะ แล้วยอดอ่อนอ่อน แต่เต็มโอ้ยอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ไม่เป็นไร ตอนนี้อากาศกำลังเย็นสบายสบายลมเริ่มมาเขาบอกว่าประมาณตีหนึ่งนะคะคืนนี้นะคะอากาศหนาวเย็นแบบ คาดการไม่ถึงเลยนะคะ อันนี้จะเอาไป ตัด จะไปตัดปีกล้วยนะคะ ปลีกล้วยกำลังอ่า กำลังยาวออก ทุกคนเดี๋ยววันนี้มาดูนะสภาพ ต้นขี้เหล็กมันเป็นอย่างปูนาเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูสภาพต้นขี้เหล็กจะเป็นยังไง ยอดอ่อนอ่อน <laughs> ข้างบ้านพี่น้องเอ้ย ข้างบ้านโอ้โหอีนี่มันเป็นอะไรอ่ะ พูดภาษาอะไรของเขาเนี่ยข้างบ้าน กล้องอยู่ข้างบนนี้นะทุกคนกล้องกล้องอยู่บนหัวนี่ กล้องอยู่บนหัวค่อยนะคะ ค่อยมีเรื่องอยู่ว่า ต้นขนุนค่อยต้นนี้นะคะต้นนี้นะคะปลูกมาได้ประมาณสี่ปีแล้วนะคะ แล้วทีนี้ เวลามัน เวลาเป็นเป็นลูกออกมาหรือเป็นแบบว่าเขาเรียกคนอีสานเพื่อนหำบักมี่เนาะพี่น้องเนาะ เวลาหำบักมี่ข่อยมันเป็นหน่วยเป็นหน่วยออกมามันก็บ่ติดพี่น้อง เออ เขาบอกว่าถ้าคนอีสานนะให้ ไอ ไปเด้าเนาะไปเด้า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 ให้มันติดลูกเราก็ไม่กล้าเพราะว่ากล้องอยู่ข้างบนแล้วกล้องส่องตรงกับต้นไอ้เนี่ยต้นขนุนด้วยโอ้ยพี่น้อง ข่อยก็เลยบ่ได้เด้าต้นบักมี่ข่อยซ้ำพี่น้องเอ้ย ข่อยก็เลยได้วิธีใหม่นะคะได้กางเกงในสามีกางเกงในขาดสามีมามัดนะคะ มามัดที่ต้นขนุนเดี๋ยวจะพาทุกคนดูเดี๋ยวเก็บขี้เหล็กเสร็จก่อน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู ว่าปูนามัดแล้ว มันจะติดไหม หนาวแล้วนะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ จะเก็บได้หมดไหมเนี่ย โอเคทุกคน เก็บหมดแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูต้นขนุนขนุนที่ปูนาเล่าให้ฟังนะคะ อืม จะพาทุกคนดูต้นขนุนแป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูขนุนนี่คือกล้องนะคะนี่กล้องอยู่ข้างบนนะคะถ้าอีสันจะมาเด้าต้นไม้ต้นนี้นะคะเพื่อจะให้ขนุนติดลูกอีสันก็ไม่กล้านะคะเพราะว่า มันตรงกับกล้องแต่ว่าปูนาเอากางเกงในสามีมาผูกค่ะนี่นี่นี่เห็นไหมคะเอามาผูกโอ้ยทุกคนเห็นไหมขนุนจับลูก ดูสิลูกมันเริ่มเลยมันกำลังจะโตนี่ดูทุกคน เห็นไหมคะ แล้วไอ้ลูกเล็กๆนะเต็มไปหมดเลยนะคะ ลูกเล็กๆอ่ะ เต็มไปหมดเลย แต่เวลาเขาจับแล้วก็จะร่วง แต่ลูกนี้โผล่มาได้ทุกคน น่าจะได้ผล นี่มาดูมาดูอีกตรงนี้นะคะ นี่กำลังแตกออกมาเต็มเลยทุกคน นี่เห็นไหมคะ นี่กำลังแตกออกมานี่เห็นไหมคะนี่ นี่อีกลูกนึงเลย น่าจะติดทุกคนนี่ลูกนี้ก็น่าจะติด และอันนี้ด้วยนี่ทุกคน ลูกนี้ก็น่าจะติด ดูสิ เออ ดูสิได้ผลไหมล่ะเนี่ยกางเกงในขาดสามีอีสนะคะ อืม สูตรโบราณเนี่ยโบราณโบราณเนี่ยได้ผลจริงทุกคนได้ผลจริง ๆ นะคะ มาเดี๋ยวจะพาทุกคนไปตัดปลีกล้วยกันค่ะ นี่ทุกคนปลีกล้วย เดี๋ยวกูน่าจะมาตัด กล้วยน้ำว้ากำลังออกเห็นไหมแต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเพราะลมแรงนะคะ เดี๋ยวต้องมาตัดซะหน่อยนี่ เดี๋ยวมาตัดกันนะคะ ทุกคน พุทรา ลูกพุทรา นี่ กระรอกนะคะ กระรอกกินพุทราปูนาร่วงเต็มทุกคน เห็นไหมคะกระรอก สงสัยจะไม่ได้กินแล้วล่ะพุทราเนี่ย นี่เหลืออยู่แค่นี้ คงจะโดนกระรอกกินหมด ไม่คุณเลยมา ไม่เป็นไร ปล่อยเขากินไป ไม่รู้จะแก้ยังไงเราแก้ไม่ได้เนาะทุกคน ทุกคนได้แล้วนะคะปลีกล้วยนะคะนี่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ลมแรงมากลมแรงมากไม่ไหวปะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ปลีกล้วยแล้วนี่ได้ปลีกล้วยแล้วแล้วเราก็จะไปทำการ อ่าต้มขี้เหล็กนะคะ ทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินโอ้ยลมแรงมากลมแรงมากเดี๋ยวต้องเอามีดก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกคน อยู่ดีไม่แห้งก็จะผูสุกคนค่ะพี่น้องอุ้ยลมแรงมากอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะอากาศเริ่มเย็นแล้ว อู้ยเย็นแล้วเย็นแล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ